ยังดำครับผมเดี๋ยวนี้บ่คือเก่าหรอมี ยังก็ผักยังก็
ผักคะ
ผักขา เป็นยังเป็นอ้อยบ่
ข้างหลังเป็นอ้อย
เก่าครับผมนี่เราปลูกเศรษฐกิจพอเพียงครับผมปลูกอ้อยปลูกผักขาปลูก แตง ปลูกยังอีกก็ติ๊ก
ปลูกหลายอย่างเลยนะ
กัดมือ อันนี้ผักสาบที่ป้าแตว
ผักสาบ
ผักสาบเนาะ
โอ้บ่แม่นผักจิก
ผักเค้ก
ผักสาบหาอยู่น่ะ
สาบ
เขาก็ว่าปลูกกันนี่แหละผักสาบ
ผักสาบปลูกขายได้ราคาดีบ่
จากแล้วที่บ่ได้ดีคือกันที่เรื่อง นี่แหละโครงการมาอยู่บ้าน มาขายของ
บ่
เอาผักสาบมันยังเพราะมันตายเบิดหรือเหือเหียตะคาเนาะ
ถั่วดินก็มีต้นเนี่ยถั่วดิน
นายดำแล้วเป็นผู้รักษาสวน
บ่อ๋อต้นไผ่ก็มี ต้นไผ่เขาโคตร
กายภาพป้าแต๋ว
นี่ครับนี่ครับลงทุนเองกับมือครับผมนี่ครับผักขาครับ เนื้อที่หลายร้อยไร่ครับผมผักขา ถัดไปนั่นก็เป็นปลูกอ้อยครับ ปลูกอ้อยให้อ้อย ให้อ้อย นี่ครับ เศรษฐกิจพอเพียง อยู่แบบตามมีตามเกิดครับบ่ทุกข์บ่จนพออยู่พอกิน ปีหนึ่งก็บ่กี่แสนหรอกครับ นี่การนี่ก็ต้องมีการวางท่อ น้ำ ครับแล้วฝนบ่ตกมา อันนี้เป็นมะเขือครับมะเขือ ก็สิบ่ค่อยงามปานใด เขือน้อยครับ
หวานบ้าน
อันนี้ก็เป็นผักหวาน
หวานบ้าน
ผักหวานเนี่ยครับ อันนี้ปลูกบ้านโดนครับเดี๋ยวใหญ่ขึ้นมากะ เก็บขายได้ หวาน อันนั้นพุ่นท่อเวลาเดินมาท่อเป็นท่อเม้นนะ นี่ครับข้างหน้าก็เป็นไผ่ครับ
ป้าแต๋วนี่ต้นนี้ยังก็ป้าแต๋ว อ๋อต้นมะขิ ก็ดีแล้วล่ะเนาะ
ครับเศรษฐกิจพอเพียงครับลงทุนเองกับมือครับผมอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับผมชัยภูมิ สวนผักขาครับนี่แปลงนี้ก็ปลูกผักขา เลยถ้าไปก็เป็นปลูกอ้อยครับ เลยปีกน้อยนึงก็เป็นปลูกไอ้ หมากไอ้ ยังก็ติ๊ก หมากกลมๆนะ เดี๋ยว เอา มาเบิ่ง นา เขากำลังงามครับ บรรยากาศดี เขาก็งาม
ฝนก็คือสิตก มีอยู่มันแห้งแล้วฝนก็ตกแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว ตาย แล้วเนี่ย
หืม
ตายเดี๋ยว ไฟใหม่บ่
ไว้ใหม่ละมั้ง
ปลากล้วยนะปลากล้วยตายงาม ฝนตกแล้ว